Introvert กับ extrovert เนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจ
อืม
คำเหล่านี้ดีเลย ประกาศใน Facebook ว่าฉันเป็นคน introvert คนแบบนี้คือเป็นคน introvert ไหม
ไม่นะ
แต่ว่าสภาวะแวดล้อมของบอย มันบีบให้บอยต้องเป็น extrovert จริงไหม
จริงอาจารย์
อาจารย์บอกว่าสมมุติ
อันนี้คือจริงเลย
<laughs>
ดวง introvert extrovert ครับ สาม สอง อาจารย์ครับพอยุคสมัยนี้มันจะมีคำหนึ่งสำหรับบ่งบอกลักษณะนิสัยของตัวเอง ว่าเราเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไอ้และคำสองคำนี้มันน่าจะมีผลในเรื่องของดวงด้วย
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ซึ่งจริงไหมครับอาจารย์
จริงค่ะ
<laughs> อาจารย์
<laughs> มันก็สามารถบอกได้
อ่า
อ่าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราใช้คำว่า introvert กับ extrovert เนี่ย บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจ
อืม
คำเหล่านี้ดีเลย แต่ใช้กันละ
ครับอาจารย์
ใช้กันเป็นว่าเป็นว่าเล่นเลย
อืม อืมครับ
ถูกไหมคะ introvert อะถ้าเราแปลตรงๆ ใช่ไหมคะตาม
ครับอาจารย์
dictionary ใช่ไหมอ่า
yeah ครับ
<laughs> introvert คืออะไร
คนที่ชอบอยู่คนเดียว
อ่า
คนที่ชอบ อันนี้ผมดูจาก
อ่า
อ่า dictionary เลยนะครับ
อ่าค่ะ
รู้สึกกังวลเวลาที่เจอกับคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับคนที่ไม่คุ้นเคย
อืม อืม อืมอืม
หรือคนที่ชอบชอบฟังมากกว่าคนที่ชอบพูด
อืม อืม อืม
อ่ามีเพื่อนสนิทน้อย
อืม
อ่าแล้วก็ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมาก
อืม
มีเวลาว่างก็จะอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองเยอะๆ
อืม
ไม่ชอบเป็นศูนย์กลางของความสนใจ
เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความอะไรอยู่ในใจ
เป็นคนที่มีความลับกับชีวิตตัวเองเยอะ
ความกลัว
เอาจริงเหรอครับ
มีความกลัว
อืม
กลัว กลัวอันตราย
ครับ
กลัวการคุกคามจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่านั้นก็คือคน
ครับ อืม
กลัวว่าคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตหรือเข้ามาสนิทเนี่ย จะมาคุกคามในชีวิตไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
กลัวว่าคนที่เข้ามาสนิทจะมารับรู้เรื่องของเราแล้วจะทำให้เราเดือดร้อน
อ
อาจจะเอาเรื่อืงของเราไปพูดหรืออะไรก็แล้วแต่กิจกรรมใดๆต่อไปที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจอคนอื่นแล้วจะทำให้เราได้รับผลลบหรือผลเสีย
ม ครับ
ความกลัว ความระแวง ความกังวล
อืม
ก็เลยเกิดความไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจก็ปิดกั้น กลายเป็น introvert
ครับ
คำว่า introvert ถ้าเป็น noun
อ่า ถ้าเป็นนาม
noun คำนามนะคะก็คือคนเก็บตัว
noun อ่าคำนาม ครับ
ใช่ไหม คนเก็บตัวถ้าพูดสั้นๆ คือคนเก็บตัว คนเก็บตัวแปลว่า
อืม
เก็บไง เก็บซ่อนไว้
ครับ
อ่าเก็บซ่อนไว้ไม่เปิดเผย
เพื่อให้ เพื่อให้ตัวเองได้ปลอดภัยที่สุด
ใช่ อันนี้บางคนบอกบอกกับคนอื่นว่าฉันเป็นคน introvert ประกาศใน Facebook ว่าฉันเป็นคน introvert
ครับ
คนแบบนี้คือเป็นคน introvert ไหม
ไม่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เปิดเผยเหลือเกิน
เนี่ยเปิดเผยแล้วว่าตัวเองเป็นคน introvert อ่า
<laughs> เปิดเผยแล้วหนึ่ง หรือเป็นการ เป็นการบอกตรงๆไปเลยที่ไม่ต้องมาตีความว่าฉันเป็นหรือไม่เป็นฉันบอกไปเลยฉันเป็น introvert อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ่า
เออแต่มันก็ย้อนแย้งตรงนี้ว่า
<laughs> เห็นไหมอาจารย์ยังไม่ได้ตอบแต่บอยบอย
ฉันประกาศ เอาพอ
บอยบอยก็เข้าใจ
พอไล่ตามอาจารย์ที่พูดเป็น
อืม
step เออมันก็ย้อนแย้งนะ
ความหมายที่บอยพูดอ่ะ คือบอยอ่านเองความหมายที่บอยอ่านมาทั้งหมดเนี่ยน่ะ นะแล้วพอมาบอกว่าฉันเป็นคน
เออเออ
introvert นะประกาศใน
ครับ
Facebook อันเนี้ยมันมันตรงข้ามกับความหมายในสิ่งที่บอยพูดมาทั้งหมดแล้ว
อืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะใช้คำนามตัวนี้ตัวเนี้ย
ครับ
แทนค่าตัวเองไม่ได้ แปลว่าเขาไม่รู้จักตัวเองว่าจริงๆเขาไม่ใช่คน
อืม
introvert
อืม
อ่าอ้าวแต่เขาก็ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะ
อืม
อ่า
ครับ
คน introvert หรือว่าคนไม่ introvert ก็ช่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องสุงสิงกับใครก็ได้
อืม
เออ
ครับ
ไม่จำเป็น
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องสุงสิงกับใครก็ได้แต่เวลาไปสุงสิงกับคนอื่นหรือจำเป็นที่ต้องทำกิจกรรมทำก็ทำได้
ครับ
เออคน introvert จริงๆการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นหรือมีเอ่อเขาเรียกว่า activity แบบสาธารณะเนี่ยมักจะมีปัญหา
อืมครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาในการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นคุณไม่ใช่คน introvert นะ
อืม
คุณยังเป็นคนปรับตัวได้อยู่
ครับ
เออเข้าใจไหมคะ
อืมแค่ แค่อยู่นิ่งๆ
อืม
โดยที่ไม่มีผลกระทบกับคนรอบข้างนั่นคุณยังไม่ใช่ introvert
อืม ใช่ ยังไม่ถึงขั้น introvert
ก่อนจะไป extrovert ถ้าสมมติว่ามองในในเรื่องของเอ่อธาตุหรือว่าศาสตร์โหราศาสตร์จีนมันสามารถบ่งบอกลักษณะของคนที่เป็น
อือฮึ อืม
introvert
อืม
ได้ไหมครับอาจารย์
ได้จริงๆเรามองเห็นเลย
ครับ
ว่าเรามองเห็นเลยว่า คน introvert เนี่ยด้วยคำเฉพาะเจาะจงของมันว่าการเก็บตัว นะ แล้วลักษณะเฉพาะตัวนี้คือการเก็บซ่อนนะเก็บตัวความมืด นะเก็บตัวก็คือความมืดใช่ไหมเพราะว่าเขาจะซ่อนตัวเองอยู่ใช่ไหมคะเขาไม่ได้เปิดเผยอันเนี้ยมันคือลักษณะของความเป็นหยิน
อืม ครับ อืม อืม
ถ้าเราเทียบเคียงกับโหราศาสตร์จีนโดยส่วนมากแล้วคนคนนั้นมักจะเป็นคนที่มีดิถีธาตุหรือธาตุประจำตัวเป็นหยิน คำว่าเป็นหยินนะคะอันนี้บอยอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม
คือ เอ่ออย่างที่อาจารย์บอกว่าจักรวาลเกิดขึ้นเริ่มจากไม่มีเป็นมี
ครับ
พอมีปุ๊บก็จะเกิดหยินกับหยางหยินคือความมืดหยางคือความสว่าง
อืม ครับ
ใช่ไหมคะและไอ้หยินกับหยางเนี้ยมันก็จะแตกออกเป็นห้าธาตุ
ครับ
หยินกับหยางมันใหญ่กว่าห้าธาตุนะ
อืมอืมครับ
อ่าแตกออกเป็นข้างละห้าธาตุหยินก็มีห้าธาตุหยิน
อืม ครับ ครับ
นะคะก็คือน้ำไม้ไฟดินทองที่เป็นหยิน
ครับ
หยางก็มี ห้าธาตุหยางมีน้ำไม้ไฟดินทองที่เป็นหยาง
อืม ครับ
ถ้าเราตั้งดวงออกมาแล้วคนที่มีดิถีธาตุหรือตัวธาตุประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นหยิน
อืม
มีโอกาสที่จะเป็นคน introvert ถ้าในดวงทั้งดวงเลยในแปดตัวคือโป๊ยหยี่ซี่เถียวแปดตัวอักษรเนี่ย
ครับ
ในดวงมีพลังงานของหยินมากกว่าหยาง
ครับ
ก็มีโอกาสเป็นคน introvert เช่นเดียวกัน และอย่างที่บอกว่าในหยินมีหยางในหยางมีหยิน
ครับ
นะคะ คน introvert จริงๆก็คือมีความเป็นหยินเยอะกว่า มีความเป็นหยางน้อยกว่า
อืม ครับ
อ่าแต่ต้องมีหยางด้วย มีหยางด้วยหมายความว่าเขาก็มีลักษณะเปิดเผยบางอย่างแต่เล็กน้อย
พอมาฟากฝั่งของ extrovert บ้าง
อืม
extrovert ก็น่าจะตรงข้ามขั้วกับของ introvert เนาะถ้าตามลักษณะที่อาอากูบอกผมมาเนี่ย
อืม
<laughs> extrovert จะเป็นคนที่ชอบงานเลี้ยงชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์แล้วก็ชอบทำความรู้จัก
อืม อืม
make friend กับคนใหม่ๆแบบโอ้โหปฏิสัมพันธ์ดีเลิศประเสริฐศรี
อืมอืม อืม
ชอบที่จะพูด
อืม
นะแล้วก็ชอบที่จะไม่ไม่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ได้ร้อนรนอยากจะออกข้างนอกไปไปเจอเพื่อนฝูงมีเพื่อนเยอะแล้วก็ชอบที่จะเป็นแบบสปอตไลท์ลงหัวมงลงหัวสปอตไลท์สาดแสงเข้ามาหาเรานี่คือจุดเป็นจุดสนใจของของคนทั่วไป
อืม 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 อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไงครับคนประเภทนี้
อากูนี่ก็พูดเกินความจริงไปหน่อยนะ <laughs> จริงๆแล้ว
<laughs> ครับ
extrovert คำนามของมันที่เฉพาะเจาะจงอ่ะ
ครับ
เอาง่ายๆก็คือเป็นคนเปิดเผย คนเปิดเผยแปลว่าเป็นคนเปิดใจ
ครับ
ใจเขาค่อนข้างจะเปิด การเปิดเผย การเป็นคนเปิดเผยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้
ครับ
แต่ว่าการเป็นคน extrovert คือเป็นคนที่มีอะไรคิดอะไรบอกไปแบบนั้น และต้องการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา
ครับ
friendly friendly แต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นปาร์ตี้ จริงๆอาจารย์มองบวกมากกว่า
อื
อ่าเขาก็
ม
ปฏิสัมพันธ์กับคนที่ เหมือนอยากปฏิสัมพันธ์กับเขานั่นแหละ
อื
อืม
มครับ
เออบอยมองอาจารย์ว่าเป็นคน X หรือ In ก่อน
ถ้าถ้าถ้ามองลักษณะ part ของบทบาทของเป็นการเป็นอาจารย์เป็นครูสอนไปเลยนะมองเป็น extrovert อ่า
อ่ะแล้วถ้าอาจารย์บอกว่าบอยมองอาจารย์เป็น extrovert แต่อาจารย์ไปอ่านตัวนี้ปุ๊บอาจารย์โอ้โห
ไม่ใช่กูเลย
<laughs> นี่รู้ไหมว่าอาจารย์ไม่เคยไปปาร์ตี้ที่ไหนเลยแล้วไม่ชอบงานปาร์ตี้ด้วยแล้วไม่ได้ชอบพูดด้วยถ้าไม่จำเป็นต้องพูดจะไม่พูด
อ่าอ่าอ่า
เวลาที่อาจารย์หยุดสอนปุ๊บอาจารย์จะเงียบเพื่อเก็บเสียงเพื่อเก็บเพื่อเก็บพลังตัวเองไว้เพราะว่าเวลาพูดพูดทั้งวันสอนมันเหนื่อยมากอันนี้เป็นเป็น
เก็บพลัง อ่า อืม
X หรือเป็น In ไง มันเริ่มก้ำกึ่งแล้วใช่ไหม
<laughs> อ่า
เอออย่าเพิ่งไปแยก
อืมอืมครับ
อืมแต่รู้แค่ว่าอ่ะถ้าเราอยากจะแยกก็แยกให้มันแค่พอประมาณว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเป็นคนที่เปิดเผยมากกว่าไม่ถึงขั้นที่จะแบบปิดใจซะทีเดียวเอาเป็นว่าเปิดใจมากกว่าก่อน
ครับ ครับ อืมอืม
ถ้าเป็น extrovert เนี่ยอยู่ในดวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ดวงเนี่ยธาตุประจำตัวก็มักจะเป็นหยางพลังงานในดวงเนี่ยก็มักจะเป็นหยางซะเยอะกว่า
อืม
อ่า ทีนี้มันต้องแยกก่อนว่ามันเป็นธาตุอะไร
ครับ
พอด้วยความเป็นธาตุอะไรปุ๊บความเป็นธาตุน้ำแม้เป็นหยางแต่น้ำเนี่ยมันคือความเย็นมันคือความเย็นความมืดมิดมันคือหยิน
อ๋อครับ
บอยเข้าใจไหมแม้ว่ามันจะเป็นธาตุหยาง
อืม อืมอืม
มันจะเป็นธาตุน้ำหยางก็ตามธาตุน้ำมีน้ำหยินน้ำหยางอ่า
ครับ อืม
อ่ะสมมุติบอยเป็นธาตุน้ำหยาง
ครับ
แปลว่าบอยมีโอกาสจะเป็น extrovert แต่ด้วยความที่บอยเป็นธาตุน้ำ
อืม ครับ
บอยก็เลยมีความ introvert อยู่ในตัวของตัวเอง
อืม
อืมอันนี้คือการลงลึกในรูปแบบของดวงชะตาแหละ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าไปแยกมันเลยไง แต่พอบอกแบบนี้ปุ๊บนะ แปลว่าถ้าสมมติบอยเป็นคนธาตุน้ำหยางอ่ะแล้วก็ในตัวบอยมีแต่หยางหมดเลย
ครับ
อ่าแปลว่าลึกๆในใจบอยก็มีความ introvert ถ้าอยากจะพูดให้มันเข้าแก๊ปประเด็นนี้นะ
อืมอืมครับ
แต่ว่าสภาวะแวดล้อมของบอย มันมันบีบให้บอยต้องเป็น extrovert จริงไหม
จริงอาจารย์
อาจารย์บอกว่าสมมุติ
อันนี้คือจริงเลย <laughs>
<laughs>
ทำงานเนี่ยต้องเจอคนใช่ไหมอย่างวันพวกเราทำงานเจอคนบางทีแบบอยู่บนรถตู้นี่คือแบบเหนื่อยมากเลยที่ต้องไปเจอ
เออเออ อืม อืม อืม
คือเราไปเจอหลายเคสทำงานกันบ่อยพอรถตู้กองถ่ายไปปุ๊บเปิดประตูมาต้องสวัสดีค่ะพี่น้องยิ่งกับสสกันเลยทีเดียวว่าเอ้ยทำไมก็นี่คือต้อง make friend และทำความรู้จักให้เร็วที่สุดเพื่อเราต้องการให้งานออกมาแบบ
อืมอืม อืม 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 อืม
แบบธรรมชาติที่สุดใช่ไหมครับตั้งแต่ความสัมพันธ์ในการลงพื้นที่แต่พอกลับไปบ้านหยุดไม่อยากรับโทรศัพท์
อืม อืม อืม
อยากอยู่เงียบๆกับทีวีเครื่องนึง
แต่เวลาว่างจริงๆแล้วต้องอยู่คนเดียวเงียบๆกลับอยู่ไม่ได้
เอออยู่ไม่ได้
เพราะว่าสภาวะแวดล้อมในดวงมันบังคับให้ต้องออกไป extrovert ไง
จริงนี่อาจารย์ดูดวงผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อาจารย์บอกว่าสมมุติ
<laughs> จริงเลยครับ มันก็ต้องพาตัวเองออกไปอยู่ข้างนอก
อืม อืม
ในภาวะที่ต้องการสมาธิกับมีสมาธิกับสิ่งที่ข้างนอกวุ่นวาย
อืม อืม นี่อาจารย์ยกตัวอย่างแค่ธาตุธาตุหนึ่ง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จบแค่นี้ไงไม่ได้จบแค่ว่าเฮ้ยเป็นเป็นหยินหมดนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจารย์แค่บอกคร่าวๆว่ามีโอกาสเป็นแบบนี้แต่ทีนี้เวลาที่เราวิเคราะห์ให้มันลงลึกเพื่อที่จะตีดวงชะตานั้นเพื่อช่วยเหลือเขาเป้าหมายคือเพื่อช่วยเหลือเขานะคะไม่ใช่เป้าหมายเพื่อดวงดูดูดวงแม่นเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือเขาเราต้องดูลึกขนาดนี้เลย
ครับ อืม ครับ จริงๆถ้าดูลึกไปแล้วเนี่ยพอเข้าใจในเรื่องของของที่มาที่ไปของพื้นดวงแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะโฟกัสการช่วยเหลือได้ถูกจุดและเร็วต้องถูกไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
และยิ่งถ้าเรารู้รู้ว่าเราเป็นหยินหรือเราเป็นหยางในโหมดของ
อืม อืม
เอ่อ introvert หรือ extrovert ก็ตามมันก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
เออจริงๆก็มีประโยชน์กับกับภาวะที่เราต้องรู้จักตัวเอง
อ่าสามารถมาเรียนในวิชาดวงอ่าซินแสดวงจีนได้
อืมครับ
หลักสูตรซินแสดวงจีนเรียนแล้วไม่ต้องเป็นซินแสก็ได้นะคะแต่ว่าเอามาดูตัวเอง
พอเราเห็นลักษณะของเขาอะชัดเจนละ extrovert กับ introvert ทั้งสองแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม อืม ถ้าในมุมของโหราศาสตร์ก็คือการเก็บซ่อนการไม่แสดงออกมากนักมันก็เป็นการที่ไม่สร้างความขัดแย้งถูกไหมเพราะไม่บอกความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไง
อืม ครับ
ไม่สร้างความขัดแย้งหมายความว่าไม่ไม่ไม่ทำให้ตัวเองอ่ะเป็นเป็นประเด็นในการขัดแย้งอย่างเช่นรู้สึกว่า อ๋อ ฉันไม่พอใจเงินเดือนเท่านี้เลยนะ
อืม
ฉันก็ไม่ได้แสดงออกอะไร ฉันก็ทน ทนทุกข์ทรมานไป
อืมครับ
ถูกไหม อ่า แต่ถ้าคนที่เป็น extrovert อาจจะแสดงออก โดยการที่ไม่พอใจนะ เรียกร้อง
อืม
รุนแรงอะไรแบบนี้
ครับ
นะคะ อันนี้คือข้อดีของคน introvert แล้วก็ข้อเสียของคน extrovert
อืม
อ่า แต่ทีนี้ถ้าข้อเสียของคน introvert พอไม่แสดงออกเขาก็ไม่รู้ คนอื่นไม่เข้าใจเราว่าเราต้องการอะไร
ครับ
ตอบสนองความต้องการเราไม่ได้ ทำให้เรารู้สึก fail
อืม
เรารู้สึกแบบบอบช้ำ เรารู้สึกถูกกระทำ
ครับ
แล้วเราก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บมันไว้ จนวันหนึ่งที่มันจะระเบิดออกมา
อืม
และเป็นความเสียหาย
ครับ
ในส่วนของชีวิตของตัวเอง ส่วนข้อดีของคน extrovert ก็เหมือนกัน ก็เปิดเผยไง อะไรที่ไม่รู้สึกไม่โอเค ก็บอกไปตามตรง
ครับ
ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็มีเพื่อนเยอะกว่า
ครับ
มีเพื่อนเยอะกว่า หาความสุขเนี่ย เรื่องข้อดีของการหาความสุขมีทั้งสองอย่างก็คือคน introvert อาจจะมีความสุขกับตัวเอง
ครับ
กับมือถือเครื่องนึง
อืม
อ่ะ แต่ว่าคน extrovert เนี่ยต้องไปหา
ครับ
คนที่ช่วยให้ความสุขกับตัวเองได้ พูดคุยได้
ถ้าสมมติว่าทั้งสองอย่างในข้อเสียทั้งสองอย่างเราหาจุดที่มันไปไปตอบโจทย์ในเรื่องของของคำตอบที่เราหาไม่เจอเนี่ย มันพีคไปถึงขั้นการไปสู่โรคซึมเศร้าไหมครับอาจารย์
แน่นอนอยู่แล้ว อันนั้นคือหนักๆแล้ว
อืม ครับ
extra introvert ใช่ไหม
อืม
อ่า อันนั้นคือพอเราไม่บอกความรู้สึก เราจริงๆไอ้โรคซึมเศร้ามันเกิดจากความผิดหวัง
ครับ
อ่า เพราะความเศร้าคืออะไร
คือความผิดหวัง
ใช่ไหม
อืมครับ
อ่าอยู่ดีๆคนจะมาเศร้าเพราะอะไรใช่ไหม เออ มันต้อง
อืม
มันต้องมีเหตุก่อน
ครับ
เศร้าเพราะว่าผิดหวัง และผิดหวังเกิดจากอะไร
คาดหวัง
ใช่ เกิดจากความคาดหวังแต่ความคาดหวังนั้นไม่ได้ถูกสนองตอบ
อืม
ทำไมถึงไม่ถูกสนองตอบ
อืม เพราะเราครอบคลุมเอ่อใช่เพราะเขาไม่รู้
ก็เขาไม่รู้ คนที่เรา อ่า เรารักเขา เราก็ไม่บอกเขาว่ารัก
ครับ อืม
เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่นั่นแหละ
ครับ
อ่า พอ พอวันหนึ่งที่เขาก็คิดว่า อ๋อ จริงๆเขาอาจจะรักเราก็ได้นะ แต่เขาก็ไม่กล้าบอกเหมือนกัน
ครับ
อ่า แล้ว หรือว่าเขาพยายามบอกเลี่ยงๆ แต่เราก็เจียมเนื้อเจียมตัวเราก็ introvert อ่าสุดท้ายเขาก็มีคนอื่น
อืม ครับ
เราก็มาช้ำคนเดียว
อืม
อ่า เราก็เลยต้อง พอเขามีคนอื่นปุ๊บ เราก็ drop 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 ลง แล้วเราก็เนี่ย อย่างที่บอกซึมเศร้าหนักมาก
อืม
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเก็บมากแค่ไหน
อืม
มันทับถมแค่ไหน
ครับ
อืม
เพราะงี้ครับอาจารย์ในถ้าสมมติว่าเรารู้จักถ้าเรารู้จักความเป็นตัวตัวตนของเราว่าเราเป็น introvert หรือ extrovert ในแบบในแบบที่เป็นของแท้นะไม่ของเทียมนะฮะ
อืมอืม
แล้วถ้าเราเข้าใจเราจะอยู่กับมันได้แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจ
อืม
ปุ๊บแล้วต้องมาเจอกัน
อืม
บันเทิงแล้วครับอาจารย์ตอนนี้ถ้าคนสองกลุ่มนี้มาเจอกันมันจะยังไงครับอาจารย์
อืม ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
นะคะ ถ้ามาทำกิจกรรมหรือว่ามาทำงานร่วมกันจริงๆแล้วมันก็ต้องมีโมเมนต์ที่แต่ละคนต้องไปใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างอยู่แล้ว
อืม
นะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากการแสดงออก
ครับ
อ่ามันไม่ได้เกิดจากโรคที่เป็นไอ introvert กับ
อืม
extrovert ก็ไม่ใช่โรคแต่มันก็เป็นแค่รูปแบบการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งถูกไหมรูปแบบการดำเนินชีวิตของเขาหรือว่ารูปแบบความชอบส่วนตัวของเขา
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นปัญหาคือการแสดงออกที่ไม่พอดี
อืมครับอืมอืม
อ่านะคะ อ่าและก็ไม่รู้จักกาลเทศะ
ครับ
อืมเราเป็นคน introvert แต่ว่าหน้าที่ของเราต้องเป็นพิธีกร
อืม
และเราต้องหา
ครับ
เราก็ต้องหาไหม
อืม
เออเรารู้เรารู้ไงว่าณตอนนี้เราทำหน้าที่อะไร
ครับ
มันจบอยู่ตรงนี้เลยว่าเรารู้และเท่าทันขณะนี้
อืม
อืม
ครับต้องขณะนี้
ต้องขณะนี้
ครับ
แปลว่าเราต้องมีสติ
พองี้ครับอาจารย์พอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมติในเรื่องของการ balance ชีวิตหรือการที่จะแบบการ
อืม
balance เพื่ออยู่กับคนอื่นได้การ balance เพื่ออยู่กับตัวเองได้
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นหยินก็ตามหรือหยางก็ตามจะความเป็นหยินจะเติมหยางได้ไหมความเป็นหยางจะเติมหยินได้ไหมเพื่อให้ทุกอย่างมันสมดุล
อืม อืม อืม
มันมีวิธีการในเรื่องของดวงชะตาไหมครับอาจารย์
มี มีค่ะอ่ะอย่างเช่นถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นคน introvert
ครับ
นะ introvert แปลว่าเก็บตัว
อืม
นะแล้วถ้ามันเก็บตัวหนักมากดำดิ่งมากเราก็จะแย่
อืม
นะแล้วก็เก็บซ่อนความทุกข์ความเศร้าอะไรเอาไว้เยอะแยะมากมายเราก็ต้องปลดปล่อยมันออกไปบ้าง
ครับ อืม
อ่ะวิธีการปลดปล่อยเราบอกว่าฉันไม่ไว้วางใจใครที่ฉันจะเล่าให้ฟัง
อืม
ก็เล่าให้หมาฟัง
อืมครับ
เล่าให้แมวฟัง
ครับ
เล่าให้นกฟัง
ครับ
แม้กระทั่งอาจจะไปนั่งอยู่ที่วัดพูดให้ต้นไม้ฟัง
ครับ
อืม
อืม
หรือบางทีก็มีตุ๊กตาหรือมีอะไรก็ได้ที่เป็นตัวแทนของเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราที่เราจะพูดออกไป
อืม
เออ
ครับ
นะคะแค่นั้นเองพอพูดเสร็จแล้วเราก็ต้องจินตนาการอันนี้ต้องอาศัยจินตนาการด้วยว่าเราได้เอามันออกไปแล้วเราก็ต้องปล่อยมัน
อืม ครับ
ถ้าเรายังคงเก็บไว้มันก็ยังสะสมสะสมพูดเสร็จแล้วต้องจบนะ
อืม
ถ้าพูดแล้วยังพูดวนเวียนวนเวียนอยู่นี่คือไม่จบอ่ะมันจะทำให้กลายเป็นการสะกดจิตตัวเอง
อืม ครับ
หนักขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นคน extrovert อ่ะบางครั้งที่มันสุดโต่งเกินไปเราก็ต้องมาพูดกับตัวเองก่อนว่าให้ช้าลงนิดนึง
อืม
บอกกับตัวเองว่าที่ฉันกำลังจะทำอยู่นี้เพราะอะไรบางคนเป็น extrovert แบบไม่รู้ตัวว่าชอบพูดเสียงดัง
อืมครับ
ชอบพูดเสียงดังเคยเคยมีไหมเพื่อนอะ
มีมีครับ
พูดเสียงดังแบบมองด้วยนะว่าใครเดินผ่านมาเวลามีคนเดินผ่านมายิ่งดัง
อาใช่ๆ
เคยมีใช่ไหม
อาใช่ครับใช่ครับอา
เออ แล้วเพื่อนก็จะถามว่าเฮ้ยแกทำไมต้องพูดดังด้วยอะอยู่แค่ตรงนี้เองจริงๆแล้วคนนี้อยากให้คนที่เดินผ่านมารู้เรื่องของตัวเองด้วย
อาๆๆ อื
มันมีเป้าหมายโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ม ครับ
เออจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ extrovert ด้วยตัวของตัวเองแต่ว่ามันถูกปลูกฝังมาจากการเลี้ยงดูอันเนี้ย
อืม
ถ้าเขารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยฉันเป็นแบบนี้
ครับ
มันกำลังจะเป็น extrovert แล้วนะ ก็กลับเข้ามาแล้วมองตัวเองว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยทุกครั้งที่จะทำอะไรนะให้คิดก่อนหยุดนิ่งก่อน
ครับ
ฉันกำลังจะพูด
อืม
พูดพูดนี้ดังไปไหมแล้วคำพูดนี้เหมาะสมไหม อีกอย่างหนึ่งที่อยากเพิ่มคือคน introvert พยายามอย่าอยู่ในที่มืด
อ๋อครับ
มากๆพยายามอย่าอยู่ในที่มืดๆและอย่าฟังเพลงเศร้าแบบจิตตก บ่อยๆ
อืม
เพราะมันทำให้จิตใต้สำนึกที่มันดำดิ่งลงสู่ก้นเหว
ครับ ครับ
นะคะส่วนคนที่ extrovert ก็ให้อยู่ในแสงที่มันไม่ต้องสว่างจ้าจนเกินไปฝึกตัวเองให้อยู่ในแสงที่มันพอประมาณรีๆบ้างเพื่อลดความ
สว่างของตัวเอง
ลดความสว่าง
อา
นะคะให้จิตใจเนี่ยมันวอร์มกลับมาแล้วมันก็นิ่งขึ้น
อืม
มีสมาธิและฝึกสมาธิ
อืม
นะคะให้ฟังเพลงที่มันเป็นเพลงบรรเลงไม่ต้องมีความหนักแน่นนะคะถ้าจะมีเนื้อร้องก็ต้องเนื้อร้องที่แบบให้กำลังใจ
อืม อืม
เออไม่ใช่เนื้อร้องที่แบบว่าเป็นเนื้อร้องแบบบีบคั้น
อืม
รุนแรงอะไรพวกเนี้ยก็จะช่วยได้นะคะ
อืม
ถ้ากับสังคมก็คือ อยู่ด้วยกันแบบนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่า ใจเขาใจเรานะ เออ ถ้าเราดูออกว่าใครเป็น introvert ใครเป็น extrovert หรือว่าจะแท้จะเทียมก็ช่างแต่มีลักษณะการแสดงออกแบบนี้ เราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อ คนเนี้ย เขาต้องการแบบนี้แบบนี้
อืม
เราจะไปสุดโต่งกับเขาแบบที่เราเป็นไม่ได้
อืม
อ่า ให้ดีให้เราคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราต้องสวมรองเท้าของเขาเราจะรู้สึกแบบไหน
ครับ อืม
อืมหมายความว่าถ้าเราเป็นเขานั่นแหละ
อืม ครับ
แล้วเราโดนกระทำจากตัวเราณขณะนี้เราจะรู้สึกแบบไหนก่อนที่เราจะทำอะไร
อืม
อ่าใช้ความเมตตา
ครับ
ในการปฏิสัมพันธ์กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามา
อืม
อืม เมตตาก็คือเข้าใจ
ครับ
เห็นใจ อ่ามองว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นเหมือนกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เรารัก
ครับ
และเราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ปฏิบัติกับเขาแบบที่เราอยากจะให้คนอื่นปฏิบัติกับเรา
ครับ